สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้นะคะ วันวาเลนไทน์นี้มีของขวัญให้แฟนหรือว่าครอบครัวหรือยังคะ มาวันนี้นะคะ ปอนมาแนะนำรถสวยๆค่ะ นั่นก็คือนะคะ Mercedes-Benz นะคะ CLS สามห้าศูนย์ นะคะ เป็นเครื่อง วี หก นะคะ คันนี้เป็นเบนซินนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด ชุดแต่ง AMG เป็นรุ่นท็อปสุด Sunroof เลยนะคะ ลูกค้า และมีไฟนะคะ Daytime Running Light นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะ ราคาเบื้องต้นของเราขายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นวันแห่งความรักนะคะลดพิเศษไปเลยค่ะ เหลือ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นละค่ะลูกค้าค่ะ มาดูภายนอกภายในเลยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ได้คันนี้ไปแบบว่า โอ้โห เลิศแน่นอนค่ะ ที่สำคัญนะคะ ยอดจัดไฟแนนซ์ได้ล้นๆเลยค่ะ คุณลูกค้า จัดไฟแนนซ์ได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ เข้ามาดูเลยค่ะ ภายในสวยมากๆค่ะ นี่ค่ะ ภายในนะคะเป็นสีดำนะคะเบาะปรับไฟฟ้านะคะ สวยมากเลยค่ะ มี navigator นะคะ และพร้อม Sunroof นะคะ เลขไมล์แค่หนึ่งแสนสี่ หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าเป็นรถมือเดียวนะคะ รถสวยงามมาก ๆ เลยค่ะ ภายนอกภายในดูสะอาดสะอ้านนะคะ ที่สำคัญนะคะ รถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอะไรเลยนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถเดิมๆค่ะ ถ้าลูกค้ามานะคะ รับรองถูกใจแน่นอนเลยค่ะ ที่สำคัญคันนี้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มออกรถยุโรปแต่ไม่ต้องใช้เงินค่ะคุณลูกค้า มาหาเราเลยนะคะ ที่เต็นท์รถนะคะ เก่งเลสซิ่งคาร์สองค่ะ ติดอยู่ถนนกาญจนาบางแคนะคะ ศูนย์รวมรถยนต์เดอะเบสห้าค่ะ มาดูข้างหลังค่ะ ข้างหลังก็สวยงามมากเลยนะคะ เป็นนี่ค่ะ CLS สามห้าศูนย์ นะคะ เป็นเครื่องเบนซินนะคะ สามร้อยหก แรงบิดเลยค่ะ คันนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันประมาณ สิบ กิโล สิบ กิโลต่อลิตร สิบ กิโลต่อลิตรเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้ของเรานะคะ อยากจะบอกว่ายอดกะยอดจัดได้ล้นไม่ต้องใช้เงินค่ะ คุณลูกค้าติดต่อปอนมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า ห้า เก้า สอง แปด เก้า มาทดลองขับฟรีที่หน้างานได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ คุณลูกค้าของเรานะคะ มีบริการมีฟรีให้นะคะฟรีค่าจัดฟรีค่าดำเนินการค่ะ คุยมาหาปอนได้เลยค่ะ ออกรถฝากบอกนะคะ ฝากกระซิบบอกค่ะ ออกรถยุโรปนะคะ แต่ไม่ต้องใช้เงินค่ะ เงื่อนไขนะคะไฟแนนซ์ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ มาหาปอนโทรมาหาติดต่อปอนได้เลยค่ะ ซื้อสดไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ คุณลูกค้าจัดไฟแนนซ์ก็ได้เกินล้นๆเลยค่ะ ฝากคันนี้ด้วยนะคะ CLS สามห้าศูนย์ ค่ะ เป็นเครื่องเบนซินนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้า ถ้ายังไงแล้วมาหาปอนเลยนะคะ ที่เต็นท์เก่งเลสซิ่งคาร์สองค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ